การครับปู่ครับ
อ่าสาธุเจริญพร
ครับ
กราบนมัสการค่ะ
เจริญพร
มาตามติดตามต่อที่ปู่คือยังได้ยินข่าวว่า
เออ คันพร้อมคันพร้อมเราสิได้ร้องเพลงที่บาดนี้
บ่ถือกตั้งแต่อันนั่นอันปู่ว่าบ่ถือแต่แมว
บ่ถือตั้งแต่นี่ บริวารของปู่นั่นน่ะ
<laughs>
ซุ่มกินตั้งแต่หัวกับหางปลาทู
ผู้ใดมันนำมา
พุ่นแล้วมันนำมาเนาะถึงหมาและแมวนี่มัน
ผู้ใด
ไม่นำมันแล้ว
แลนยาวๆแหม
มันนำนี่ปูไปใส่มันก็นำไปนั่นน่ะ
ก็แล้วเลี้ยงอีหยังมันก็ฮัก
ขึ้นกระดานไว้นั่นตั้งแต่ตีใดก็ปู่
ตีสองพุ่นน่ะ
ได้มาจังใดบัดนี้แนวทางตัวเลขคือได้ขึ้นคักขึ้นแน่แท้
ฮะ โอ้ย
ฝันบ่ปู่
ฝันตัวฝันตัว ฝันตัว
มากลางเดือกนี่เด็ดเด็ดได้เราปู่
นี่ละ เขาเจ้า มัน ซุ่มมันนั่นเขาเจ้า เขาเจ้าเขาเจ้าแห่งบ่เสียอยู่เขาเจ้าว่าโอ้ย
อือฮึ
ผู้ใดเขาเรียกออกแล้วผู้ใดเขาสิฝันได้เลยเดี๋ยวนี้ว่าซั่น
อืม
อืม
เห็นแต่ย่ำใดก็มีแต่ว่าฝันได้แล้วฝันได้แล้วต่องวดตลอดว่าซั่น
บ่เสียได้บ่ปู่
อ่าเขาเจ้าบ่เสีย
เพิ่นบ่เชื่อก็สร้างเพิ่น
ครับ
สิได้เขียนไว้ คลิปต่องวดดินี่ คันมาสามเที่ยก็คลิปที่สองคลิปที่สามไปดิบาดนี้
เออ
มันก็สิบ่หลงสน
แม่น มันจังสิบ่หลง
ครับ
แต่ว่าเขียนนั่นนั่นนี่ล่ะ
แม่น
เอฟ ซี เพิ่นยังว่าอยู่ งงนำพ่อใหญ่อันเฮฮาอยู่ว่าซั่น
<laughs> เพิ่นว่างได้ล่ะปู่
ฮะเพิ่นมานี่ล่ะ
ได้ทำทาย ตัวเลขเจ้า
อ่า จักตัวใดเป็นตัวใดแล้ววะ
<laughs> ว่างหม้องใดก็จิ้มลงหม้องหั้นแหล้ว
เออ
<laughs>
เราแคปหน้าจอแล้วว่าโอ้ยลืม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 แล้วว่าลืมคักลืมเนี่ย คันบ่ลืมสิได้อยู่จัก สองแสน แล้วว่า โอ้โหโธ่
โอ
โอ้
้ แสดงว่าได้อยู่
เพิ่นก็สิได้อยู่หั่นล่ะ
เพิ่นมาด้วยตนเองเลยติปู่
แม่นเรามาเลย
YouTube ก็บ่บอกว่าอยู่วัดใดติ
บ่ YouTube ก็บ่บอกว่าอยู่วัดใด
ว่าแต่ปู่ลึกลับ
อืม
ครับ
ขึ้นกระดาน
แต่ บอกอยู่บอกเราอยู่ว่า เบิ่งก็กดไลค์กดแชร์ให้เพิ่นนี่ล่ะนะ กดตลอดนั่นล่ะปู่ว่าซั่น แต่ว่างงนำเลขพ่อใหญ่เฮฮาแล้วว่าซั่น
<laughs> เอาบาดนี้ปู่เราฝันสู่ฟังนะปู่บาดนี้
เออสิเล่าฝันเด้อบัดนี้เด้อ
ครับ
ฝัน นั่นล่ะยายพรนั่นล่ะ
อืมยายพรมา
เราเอาสร้อยมาให้สามเส้น
ซอย
เราใส่มือนี่อ่ะ ที่มาที่ขึ้นกระดานไว้ครับ
ครับ
สามเส้นเราว่าเอาของขวัญปีใหม่ว่าซั่น เราก็ยิ้มแย้มแจ่มใสดีแล้วก็ยื่นให้ยื่นจังซี่ล่ะนี่ สร้อยก็ง่ายลงมา
อืม
สามเส้น อันนี้
เอาข้องใส่ฝ่ามือ
แม่นของ
จังซี่
นี่เราเฮ็ดจังซี่
ซอย
ซอยก็ย่อยย่ำย่างลงนี่
ซอยสามเซน
เออซอยกับสามเส้นย่อยลงนี่ สามเส้น
โอ้ก็สมพ่อเป็นห้าสี่สามเนาะซั่น
<laughs> แม่นว่าซั่น
มือกะหานิ้ว
เออมือก็หานี่
ซอยกะสาม
เออ
เส้นกะสี่อีกบ่ปู
เส้นก็สี
นั่น นี่
ฝันเมื่อคืนนี่บอกปู่
ยังไง
ตเอาก็ยังว่าแตะตองวดพุ่นเฮ้ย
บ่โอ
พอดีเลขออกกั้นนั่นเลย
ครับ
ขึ้นขึ้นกระดานตีสอง
ขึ้นกระดานตีสอง
หูเมียกับแม่นเป้ามาเขียนไว้เลยมันบ่ปู
แม่นหูเมียเรามาเขียนเลย
ยายพร
ลบตัวเก่าออกเขียนขึ้นทันที
อืม
เขียนขึ้นไปเลย
แม่น อันหาหาหัน พอดีเพิ่นให้แล้วอันบ่พากันยืนอยู่ตาราง บานนี้เพิ่นว่าไปขึ้นทางเฮียนเพิ่นว่า พอดีขึ้นทางเฮียนเพิ่นเลยเอาเงินเหรียญหาโบราณน่ะ
ครับ
ครับ
เหรียญหาตาคุด
ครับ
ที่มีซุ้มมีเหลี่ยมน่ะ
แม่นผมจำได้อยู่
เห็นบ่ เพิ่นให้สองเหรียญ นั่นล่ะที่มาของหาหา เพิ่นสิว่าที่มาของหาหามาแต่ไสอีก
อืม
ก็เลย
เพิ่นสิว่าดิ
ป้าหาหา
แม่นเหรียญหาสองเหรียญเนาะ
ครับ ห้าสอง
ก็เลยเป็นหาหา
แม่น
สิบ่สองหาซะบ่ปู
ก็แล้วแต่ผู้เขาเจ้าตีก็มีสองห้าห้าสอง
เป็นไปได้อีปู
แม่น
หาสองเหรียญเนาะ
หาสองเหรียญ
อืม
มันก็เป็นไปได้ให้กัน
แต่ว่ากันศูนย์นี่บ่เป็นดอกเพราะว่ามันเป็นเหลี่ยม
แต่หนาเหลี่ยม
มันบ่ม่น มันบ่ม่น
อืม ก็คือต่องวดได้เท่านี้ได้แต่ ขึ้นกระดานนี้ซะก่อนแม่นบ่ปู
แม่นแต่ขึ้นกระดานนั่นละ
ทำมาอีกโค้งสุดท้ายว่าติ
แต่ว่าเลขกัน
ได้
งวดเมื่อกี้นี่หัน เลขคำนวณก็ยังเข้าเสยเลย หกกับเก้าตัวเดียวกันเนาะ เห็นบ่
แม่น
ครับ
แม่นจ้ะแม่น
สี่ศูนย์หก
ครับ
แม่น
สี่ศูนย์หกสี่ศูนย์เก้า
แม่น สี่ศูนย์หกสี่ศูนย์เก้านะ
แม่น อันนี้ก็คือกันเลขคำนวณกับ
ครับ
เลขคำนวณมันก็ใกล้ๆกัน มีขันตัวเดียวตัวเก้าเท่านั้น
ตัวเก้าคือหา
เพราะว่าเลขคำนวณมันสิได้สามเก้าห้า
คำนวณสามเก้าห้า
แม่น
เฮ้ฮาเจ้าขยายให้ปู่นำบ่น่ะ
ขยายตัว เอาให้มันพลาด
มีฮอดห้าสองบาทนี่
หาสองเนี่ย
เออนั่นละ
เออ
เหรียญหาสองเหรียญเนาะ
สองห้า
อืม
อืม
เอาแล้ววัน เอฟ ซี ก็สิว่ามุนเองเนี่ยอีกแล้ววัน
หมุนแอแห่อีกแล้วบัดนี้
เต็มหน้ากระดาษเลย
เลขคำนวณ พี่น้องอย่าตาลายเด้อแยกแยะเอา ตัวใดก็ปูเลขคำนวณ
สามเก้าห้า
สาม เก้า ห้า
นั่น
นี่เห็นบ่ นี่ละมันเข้าเลขกันคำนวณน่ะเก้าศูนย์แม่นบ่ปู
แม่น
โอ้ยไล่กาใจเนาะ
ตัวตัวเลขฝันบัดเข้าล่าง เลขคำนวณบัดเข้าบน
ครับ ครับ
คำนวณนำบ่ปู่
แม่น
คำนวณ
<coughs> เขาเจ้าสิสับสนนะ
คำนวณคือตัวใดก่อน
สามเก้าห้า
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 ระวังเก้ามันเป็นหกคืองวดเมื่อกี้นี่ด้าเมื่อกี้เห็นว่าหกมันเป็นเก้าหัน
สามหกห้าบ่วะเนี่ยเอาเฮ็ด
<laughs> อย่าเอาหลายตัวหลาย
เนาะเฮ็ดแต่เก้าห้านี่ละ
สามหกห้า
เออ
อืม
ให้เขาเจ้าไปหันเอาเนี่ย
มันสิวิ่นอีกแล้วติ
มันสิวิ่นอีกละ
ไล่กาจายอีกแล้ว
<laughs>
เอา
เอาซ้ำนี่เอาซ้ำนี่ละ
มันสิมีหม่องเติมอยู่บ่นี่
เอาตั้งแต่เลขฝันน่ะนะ
บ่มีดอกมองเติมเบิดละ
แยกขยายแต่เลขฝันน่ะ
มา
เบิดละทำนั่นน่ะเรียกคำนวณกันตัวเดียวนึงละคันขยายมันก็บ่มีกระดาษสิเขียนแล้วหั่นเบิดละ
บ่มีเขียนแล้วไล่กาจายอีกแล้วบัดนี้
เตรียมหนังสือมา
เนี่ยไล่กระจายอีกแล้วงงอีกแล้วบาดนี้
พี่วัดสวัสดีครับ
งงแล้วบัด
เราก็สิขี่มอไซค์เร็วๆมาอีกแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีค่ะ เห็นบ่น้อบาดนี่ทาง YouTube สิเห็นตัวเลขบ่น้อ
เห็นอยู่ดอก
มันสัญญาณนั่นแหล้วปู่
ชัดเจนบ่พี่น้อง
สัญญาณมาไป
บ่ชัดเลยว่าซั่นเดี๋ยวเด้อสิเอาโซ่ให้เบิ่งปู่มีตัวใดเพิ่มเติมอีกบ่นี่
บ่บ่มีเบิดละ
บ่มีแม่นบ่ครับ
มีซ้ำนั่นล่ะ
บ่ขยายให้ปู่อีกดิ
มันสิสับสนอีกที่เห็นบ่ดันเพิ่นให้ลูกแก้วลูกหนึ่งนั่นน่ะ
เห็นบ่จ้าทาง YouTube
เอาแหนมลูกแก้วลูกหนึ่งนั่นน่ะ
อืม
แหนมไปเห็นเลขสี่สี่ทั้งนั้นเนาะ
อืม
แม่นบ่ล่ะ
แม่นครับ
แม่น
ลูกแก้วลูกหนึ่ง
ครับ
มันก็มีแต่สี่ศูนย์กับสี่หนึ่งกันตัวหั่นบ่
เพิ่
อืม
ครับ
นให้เป็นปริศนา
เออ
ปู่
ฟังเอาแม่นบ่ปู่ครับ
แม่นฟังเอาอันนี้คือกันแล้วนี่
แม่นแม่นอยู่ที่ปู่ตีว่าลูกแก้วลูกหนึ่ง
เนี่ยลูกแก้วลูกหนึ่ง
แต่ว่าเห็นเลขสี่สี่
เออเห็นเลขสี่สี่
เลยไปตีสี่ศูนย์
เออ
ครับ
อันล่ะลูกแก้วมันเป็นมนๆว่าซั่นแต่ว่ามันเป็นลูกหนึ่งเด้อว่าซั่นต้องฟังความฝันดีๆเด้
ค่ะ ที่จริงเว้าแล้วเพิ่นก็บ่ให้ตรงๆปานใดดอก
อืม
เพิ่นให้เป็นปริศนา
เป็นปริศนานี่มันผิด
มันผิด มันผิดกฎโลกวิญญาณเพิ่นเพิ่นก็ยังบอกอยู่
ค่ะ
ครับ
แต่ตัวตรงเพิ่นก็บอกอยู่
แตะงวดเออแตะงวดนั่นเพิ่นที่มันออกกันนั่นน่ะมันออกเบี้ยนตัวหนึ่งหั่น
ไม่ให้ฮะ ปากกาย้อนมา
เห็นบ่งวดที่เพิ่นบอกกันห้าศูนย์กับห้าหนึ่งน่ะเพิ่นว่าเน้นไปที่ห้าศูนย์หลายๆมันออกห้าหนึ่งน่ะ
อืม
ยายนั่นว่าเอ้าคือไปบอกตรงแท้มันผิดกฎโลกวิญญาณดิ
อืม
ว่ากันปู่สิเอาห้าหนึ่งก็เอาหั่นน่ะ
มันเดียนได้บ่คือคือเฮ็ดจั่งซี้
แม่นบ่หั่น
ไหน
นี่ครับ
ท่านว่าโคมบ่แม่นท่านว่าพ้นเด้
ท่านว่าย่นบ่
ท่านว่าวัดพ้นล่ะพ่อพันน่ะท่อพ่อหั่นน่ะ
โอ้โหกลาง
เอาเดือนท่านว่าพ้นติ
เออท่านว่าพ้น
เออ
<laughs>
ใช่อยู่เจ้า